อภิวาทน้อมศิระภูวนาถ บรมราชสมภพ บรรจบสมัย เฉลิมพระชนมพรรษาพระทรงชัย ราชนาวีไทยขอถวายพระพร ด้วยจงรักภักดีเป็นที่ตั้ง สุจริตเป็นพลังสโมสร ความหวังเป็นแรงศรัทธาสถาวร สัจจะอันงามขจร เจิมดวงใจ ขอเดชะพระบารมีเป็นที่พึ่ง ทรงนำไทยไปถึงสุขทุกสมัย บุญญาธิการปานเพชรเผด็จภัย รวมเป็นยอดธงชัยเฉลิมพระชน ขออานุภาพพระไตรรัตน์เป็นฉัตรกั้น เทพทุกชั้นบันดาลสุภผล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพิภพ จบสกล ประทานพรชัยมงคล ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พลเรือเอกชาติชายทองสะอาด ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ ในนามกำลังพลกองเรือยุทธการ และครอบครัว